ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วย เลยนะครับวันนี้อยู่ผม ARK Gamer วันนี้เราจะมาแจกเกม ก็คือไม่มีคลิปอะไรทำนั่นแหละ แต่ว่าตอนคลิปแจกเบอร์เกอร์น่านะมันยังไม่ถึง 24 ชั่วโมงเลย แล้วก็ไม่เป็นไร ก็รอให้มันถึง 24 ชั่วโมงแล้วเราจะประกาศผู้โชคดีกัน ก็ลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ คนละ1ไลค์คนละ1แชร์แล้วก็คนละ1 sub คนละ1กระดิ่ง ก็ เดี๋ยวไปแจกเกมกันเลย วันนี้เราจะมาแจกเกม 10 เกมที่ไม่ใช้เน็ต ไม่ว่าจะเป็นเกมยิงปืน เกมพวกไอ พวกเอาชีวิตรอดอะไรเยอะแยะมากมาย พื้นที่ไม่เกิน 100 MB แน่นอนไม่โกงไม่เกลียดไปเลย เกมที่ 1 เป็นในส่วนของคล้ายๆมาครับนิดนึงก็จะเป็นเกมนี้ ใช้พื้นที่ประมาณ 73 MB ไม่เกิน 100 MB ก็คือมันจะเป็นเกมคล้ายมาครับแนวเอาชีวิตรอดอะไรประมาณนี้ เป็นแนวเอาชีวิตรอดก็ชื่อเกมตามนี้เลยนะครับ เกมไม่ใช้เน็ตนะครับ แถม ก็เล่นสนุกนะผมเคยเล่นนะมันแบบให้ค่าอะไรเยอะแยะมีซอมบี้ด้วยครับ ก็มีท็อตอะไรให้เรานะครับ เหมือนเกม Minecraft ปกติเลย แต่วันนี้เราจะมาแจก Minecraft ปกติแบบไม่ต้องเสียเงินแล้วก็ไม่ต้อง ดาวน์โหลดใน YouTube แค่ดาวน์โหลดใน Play Store แล้วก็จะเจอแล้ว เดี๋ยวเราไปดูเกมที่ 2 กันเลยไป เกมที่ 2 ก็จะเป็น Minecraft ไทยเลย ก็อย่างที่บอกว่าไม่ต้องไปดาวน์โหลดใน YouTube นั่นคือ Minecraft ไอ้นี่นี่ Minecraft FT เหมือนกันนะ เป็น Minecraft FT ที่แบบว่า ไม่มีเต่านะมันเป็นภาคเก่าเวอร์ชันเก่าแล้วล่ะ แต่มันไม่ใช่เน็ตเลย มันก็ไม่ใช่เน็ตอยู่แล้วนะมาครับก็ ไม่ใช่เน็ตแล้วก็ไอ้นั่นด้วยนะครับโหลดฟรีนะครับ ไม่ต้องหาโหลดให้ยุ่งยากนะครับใน YouTube นะครับ สามารถดาวน์โหลดที่ Play Store ได้เลยนะครับ เป็น Minecraft แบบนี้นะครับ ก็ใช้พื้นที่อยู่ที่ 89 MB นะครับ ผมก็ไม่เกิน 100 MB อยู่แล้วนะครับ ก็ให้กดมาเลยนะครับ ปึ๊บ กดมานะครับ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับผมนะก็ตามนี้เลยนะครับรีวิวนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับเราไม่มีอะไรมากนะครับนี่ครับ ก็มีผึ้งด้วยนะครับ หรือเปล่านะครับ หรือว่าเกมเป็นแค่รีวิวของเขานะครับ ถ้าคลิปนี้ครับพูดติดๆขัดๆยังไงขอไว้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีผึ้งด้วยนะครับนี่ครับ ก็มีหรือเปล่านะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็ลองโหลดไปเล่นกันดูนะครับ ใครที่หา Minecraft อยู่นะครับ ไม่ต้องหาดาวน์โหลดให้ยุ่งยากนะครับ โอเคนะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดได้ใน Play Store แล้วนะครับ นี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะมีซอมบี้เหมือนปกติเลยครับ แต่มันจะไม่มีของอัปเดตใหม่นะครับ เพราะว่ามันเป็น Minecraft เวอร์ชันเก่านั่นเองนะครับผมนะโอเคนะครับ เนี่ยก็ตามนี้ครับ มีใต้ทะเลครับ ก็มีหมีแพนด้าครับ มีสาหร่ายครับ แต่ไม่รู้สึกว่าจะไม่มีเต่าหรือเปล่านะผมเคยเล่นมาแล้วนะครับอันนี้รู้ผมก็บอกผมก็เคยลงมาเล่นแล้วครับ แต่ผมไม่เห็นเต่าเลยครับ แล้วว่า Minecraft เวอร์ชันนี้ไม่มีเต่านั่นเองนะครับ แต่มันมีสาหร่ายทะเลนะ มีทะเลแบบน้ำใสนะครับ ก็โอเค อย่าลืมโหลดมาเล่นกันด้วยเลย เป็นเกมที่ยอดนิยมกันเลยนะครับ เราไปเกมต่อไปกันเลยนะไป ก่อนที่เกมยิงซอมบี้เกมยิงผีเกมอะไรนะครับ ก็จะมี2แบบเลยนะครับในสองเกมนี้นะครับแต่ผมแนะนำเป็นเกมเดียวกันเลยนะครับ ว่ามันเป็นแนวไหนกันนะครับ ก็จะมีเกมแรกเลยนะครับ เป็นเกมยิงซอมบี้นะครับ นี่ก็คืออันดับที่3นะครับใช่ป่ะอันดับที่3นะครับ ก็คือถ้าเป็นเกมแนวคล้ายกันอันนี้อันดับ3นะครับถ้าเป็นเกมแนวคล้ายกันนะครับผมก็จะรวมใส่กันเลยนะครับ เป็นอันดับ3นะครับ อันดับ3นะครับเกมยิงซอมบี้นะครับโอ้โห แป๊บนึงปิดการแจ้งเตือนแป๊บครับ นี่ครับเป็นเกมแนวยิงซอมบี้อะไรประมาณนี้นะครับ ครับตามนี้เลยนะครับรูปปกโปรไฟล์นะครับ จะเป็นรูปคนวิ่งนะครับ ก็นี่ครับใช้พื้นที่อยู่ที่ 93 MB เท่านั้นเองนะครับนี่ครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ สามารถดูวิดีโอของเกมได้เลยนะครับ แต่ผมขออนุญาตไม่ดูแล้วกันนะครับ ก็นี่ครับก็จะมีบอสไททันอะไรซอมบี้เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ให้เราได้ฝ่าฟันนะครับ แต่เกมนี้ครับอาจจะเล่นยากนิดนึงครับผม ใครโทรศัพท์ดีก็เล่นได้นะครับลื่นอยู่นะครับ แต่ของผมเรื่องมันจะไอ้นั่นนะครับมันเลื่อนไม่ค่อยจะไปเลยนะครับ ใครเป็นเหมือนผมก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปหน่อย ถ้าใครเคยลงเกมนี้มาเล่นก็จะมีบอสอะไรให้เราฝ่าด่านเรื่อยๆจนกว่าจะครบด่านที่เขากำหนดไว้แล้วประมาณนี้ ว่าไม่มีด่านที่กันที่ว่าไม่มีการสิ้นสุดด่านก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะว่าก็โหลดมาเล่นแป๊บๆก็ลบออกมันรู้สึกว่าจะไม่สนุกส่วนใครที่ชอบแบบอะไรพวกผีดิบอะไรประมาณนี้ก็สามารถเล่นได้ส่วนอีกแบบนึงก็จะเป็นแบบนี้เลย นี่คืออีกหนึ่งแบบเป็นเกมผีดิบอะไรประมาณนี้เนาะก็จะเป็นพวกซอมบี้อะไร เป็นแบบ ก็เป็นเกมนี้เลยก็สามารถกดตั้งได้ ก็เป็นเกมซอมบี้รู้สึกว่าภาพมันจะเป็นการ์ตูนกว่าเกมที่แล้วนะเพราะเกมที่แล้วนี่มันมีความสมจริงกว่า อะไรประมาณนี้ก็ปืนอาวุธอะไรเหมือนกันเลย เฮ้ยมันเป็นแบบ เกมนี้น่าเล่นนะทุกคน มันน่าเล่นกว่าเกมเมื่อกี้มันแบบ อะไรอะมันมีทั้งแบบกล่องสมบัติอะไร มีต้นไม้เราตัดโอ้โหเหมือนเกมแบบแนวเอาชีวิตรอดจากซอมบี้อะไรประมาณนี้เนาะ สุดยอดเลยเกมนี้น่าเล่นกว่าเกมที่แล้วอีกนะถึงแม้มันจะการ์ตูนการ์ตูนหน่อยก็เหอะนะเราไปเล่นเถอะแนะนำเกมนี้ว่าก็เกมนี้แล้ว ก็ตามนี้ ก็จะมีเงินมีอะไรให้เราเก็บไว้ซื้อของโอเคเดี๋ยวไปเกมอันดับ4กันเลยไปกันเลย ก็มากันที่เกมต่อสู้แบบเป็นฐานทัพกันบ้างนะเดี๋ยวเรามาดูว่าจะมีเกมอะไรบ้างนะ ก็จะเป็นเกมนี้เลยมันเป็น Stickman นะ ก็เกมอันดับที่4ของเรานะครับ ก็จะเป็น Stickman นะครับ ต่อสู้ฐานทัพนะครับผมนะนี่ครับ Stick War Legacy นะครับผมนะ เกมนี้นะครับใช้พื้นที่อยู่ที่ 80 MB นะครับ ผมก็เคยรีวิวมานานแล้วนะครับ เผื่อใครเป็นผู้ติดตามใหม่นะครับ ก็ยังไม่ดูนะครับ ก็สามารถดูคลิปนี้ได้เลยครับ แต่ผมไม่มีลิงก์ให้นะครับ เพราะว่าผมขี้เกียจหามันเยอะเกินครับเหลือตั้ง10เกมนะครับนะ เดี๋ยวถ้าผมมียอด sub ถึง100 sub นะครับผมก็จะหาลิงก์มาให้สัก5เกมแล้วกันนะครับ อีก5เกมก็ให้ท่านผู้ชมหาเองนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ ในความไม่สะดวกที่ผมจะหาลิงก์มาให้ท่านผู้ชมนะก็วิธีการเล่นก็มีวิดีโอให้ดูปกติเลยนะครับ ก็มีทั้งด่านซอมบี้และก็ด่านธรรมดานะครับ แล้วก็จะเจอบอสใหญ่เหมือนกันเลยนะครับ ก็จะเป็นด่านให้เราเล่นแล้วก็ซื้อตัวละครมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นนักขุดทองนักดาบก็คือทองนี่จะให้เราซื้อพวกไอ้นี้ได้นะครับ ก็คงจะเข้าใจนะไม่งงนะ ป่ะเดี๋ยวไปดูอันดับที่5พร้อมกันเลย ก็มากันแนวทางที่ GTA บ้างครับ ก็เป็นพวกเกมการ์ตูนไปมากแล้ว มาดูกันที่เกมเปิดโลกกว้างนะครับ อย่างเช่นเกม GTA กันเลยนะครับ เกม GTA นะครับ ก็จะเป็นเกมนี้เลยนะครับ ก็นะครับไปเบล GTA นะครับ ก็จะเลื่อนมาก็จะเจอแล้วนะครับใช้พื้นที่อยู่ที่ 94 MB เท่านั้นเองนะครับ สามารถโหลดมาเล่นได้นะครับ ทั้งเครื่องกากและเครื่องไม่กากเลยนะครับ ตามนี้นะครับ เกมก็ตามนี้นะครับ ประเภทก็ 18 บวกนะครับโลเกินนะครับนี่ครับก็ตามนี้ครับเหมือน GTA ทั่วไปเลยนะครับ เนี่ย นี่ครับโอ้โหมันน่าเล่นนะทุกคนโคตรน่าเล่นนะครับน่าเล่นนะ ผมว่าน่าเล่นนะครับนี่น่าเล่นครับ ตอนนี้ครับแล้วก็จริงๆที่ผมอยากรีวิวแบบนี้นะมันแบบอะไร มัน ดูไอ้นั่นกว่านะมันดูน่าจะสนุกกว่าแต่ว่าฟังก์ชันอะไรมันไม่เหมือน GTA ที่เหมือนเกมนี้นะครับ นี่ครับเกมนี้ก็โหลดได้นะถ้าใครมีตังค์นะครับ ผมไม่มีตังค์นะครับ เกมนี้มันเล่นได้ปะวะก็ได้นะ ก็ได้นะก็ได้หมดครับ ก็ได้หมดครับแล้วแต่คนจะเล่นนะครับแล้วแต่คนจะชอบนะ ก็คือเล่นได้หมดทุกเกมใน Play Store เลยนะครับแล้วแต่คนจะชอบแล้วแต่คนจะเล่นนะครับแล้วเกมนี้เสียงเบาขอไปด้วยนะครับผมว่า เดี๋ยวไปดูกันที่เกมอันดับ6พร้อมกันเลยนะครับ ไปกันเลยครับ ก็มากันที่เกมฮีโร่บ้างนะครับผมนะก็ผ่านเกมมาเยอะแล้วนะครับเกมฮีโร่นะครับก็ใช้พื้นที่ 100 MB ตรงเป๊ะเลยนะครับ นี่นะครับไม่รู้ว่าเกมนี้ใช่เลยหรือเปล่านะครับ แต่ผมก็อยากรีวิวนะครับ เพราะว่ามันไม่มีเกมอื่นแล้วนะครับ ที่จะพื้นที่ 100 MB นะครับผมนะ ก็ต่ำกว่า 100 MB นอกจากนี้มันก็ไม่น่าเล่นแล้วนะครับ ก็ผมเลยจะมารีวิวเกมนี้นะครับ เข้าเหมือนปกติเลยนะครับ ก็ เลือกฮีโร่อะไรได้หมดนะครับนี่ก็เล่นกับเพื่อนได้นะครับ แบบตีบอสเหมือน RoV เลยนะพวกไอดีนะครับ เนี่ยก็มีแบบโหมด rank โหมดอะไรเหมือน Free Fire RoV เลยนะครับ ปกติเลยนะครับ ก็ตามนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเกมอันดับที่7พร้อมกันเลยนะครับ ไปกันเลย เดี๋ยวอันดับที่7หรืออันดับที่8นะทุกคนผมไม่รู้ครับ ผมก็ไม่รู้นะว่ามันอันดับที่7หรืออันดับที่8นะ เอาเป็นว่าอันดับไหนก็เอาเถอะครับ ไป เอาละครับก็เป็นเกมอันดับที่7นะครับก็คือเป็นเกม Raft นะครับก็ เป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดบนแผ่นครับจะให้ผมแนะนำจริงๆจะแนะนำเป็นตัวไหนหรอนะครับอันที่จริงผมอยากแนะนำเป็นตัวนี้นะครับ แต่ว่ามันนะครับไม่สามารถที่จะแนะนำได้นะเพราะว่าผมบอกแล้วนะครับว่ามีเกิน100 MB นะครับอันนี้124 MB นะครับ เดี๋ยวผมก็จะรีวิวให้ใน part หน้าเลยกันนะครับ อันนี้หรือเปล่านะครับถ้าผมแนะนำจริงๆถ้าผมแนะนำจริงๆก็น่าจะเป็นอันนี้นะใช้พื้นที่อยู่ที่68 MB เท่านั้นเองครับ ก็จะแนะนำอันนี้ดีครับทุกคน คือผมแนะนำอันนี้นะครับทุกคน นี่แต่พื้นที่อยู่ที่68 MB นะครับก็เหมือนเกมรับปกติเลยนะครับก็เอาชีวิตรอดบนแพอะไรประมาณนี้ครับปกติเลยนะครับผมนะ เนี่ยก็ สามารถปลูกต้นไม้ได้นะครับก็มีสิ่งพิเศษอยู่นะครับก็คือปลูกต้นไม้ได้นั่นเองนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับผมก็ประเภทก็ตามนี้ครับอะไรเนี่ยครับก็ตามนี้ครับก็ประมาณนี้นะครับ เราไปดูกันที่เกม อันดับที่8กันเลยนะครับไปกันเลยไป เดี๋ยวผมกันเลยกดไลค์ให้ด้วยนะครับคนละ1ไลค์นะครับ ก็มากันที่ Minecraft มินิเกมกันบ้างนะครับ เห็นว่าเป็น Minecraft ปกติแล้วนะครับก็จะไปมาทาง Minecraft มินิเกมนะครับก็ขออภัยในเสียงรบกวนในคลิปนี้ด้วยนะครับ นี่ครับจะเป็น Minecraft ตัวนี้เลยนะครับเป็นเหมือน Minecraft มินิเกมนั่นแหละครับก็คือเป็นมินิเกมให้ไปทุบเตียงกันนั่นแหละครับก็คือฝั่งไหนทุบเตียงได้ก่อนก็ชนะไปนะครับ ก็สามารถไปปั๊มเพชรอะไรได้ตามปกติเลยนะครับ ก็พื้นที่อยู่ที่ 92 MB เท่านั้นนะครับก็สามารถโหลดได้ทั้งสเปคต่ำและสเปคมือถือกลางๆนะครับ ก็โหลดได้เลยนะครับ ก็ตามนี้นะครับเราไปดูกันเกมต่อไปดีกว่านะครับ เกมอันดับ9แล้วนะครับเกือบจะอันดับสุดท้ายแล้วนะครับฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับคนละ1ไลค์เท่านั้นนะครับ มาที่เกมนะครับที่ทุกคนก็น่าจะรู้ดีแล้วนะครับว่าจะเป็นเกมอะไรนะครับมากันที่แนวโจ๊กเกอร์กันบ้างเลยนะครับไม่มีใครไม่รู้จักโจ๊กเกอร์นะครับ ขอรับประกันเลยครับ 100% นะครับไม่มีใครไม่รู้จักโจ๊กเกอร์นะครับเป็นการ์ตูนเป็นแบบหนังที่ดังมากเลยนะครับประเภทโอ้โหชัดเจนเลยครับก็ใช้พื้นที่อยู่ที่ 85 MB นะครับ ก็เราจะได้รับบทในเกมนี้นะเป็นโจ๊กเกอร์นะครับ ก็ตามชื่อเกมเลยแหละครับก็ตามนี้นะครับก็ให้เราใช้ชีวิตโจ๊กเกอร์อย่างปกติเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่เกมอันดับที่10นะครับเป็นอันดับสุดท้ายเลยนะครับ ไปกันเลยนะครับไปกันเลย เกมผีแล้วก็จัดให้สุดเลยดีกว่านะครับ ส่วนของเกมชาลีนั่นเองนะครับ ไม่มีใครไม่รู้จักชาลีเช่นเดียวกันนะครับ ก็พื้นที่อยู่ที่ 28 MB เองนะครับ ก็ภาพ 3D นะครับตามนี้เลยนะครับ ก็ให้พูดนะครับ ชาลี ชาลี เธอเป็นผีหรือเป็นคนหรืออะไรก็ได้นะครับ ชาลี ชาลี มึงเล่น Free Fire ไหม อะไรประมาณนี้ครับ ถามไปเรื่อยเปื่อยนะครับ แล้วแต่ท่านผู้ชมจะถาม แล้วก็เหมือนเกมชาลีทั่วไปเลยนะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS และ Android เลยหรือเปล่านะ ผมก็ไม่ได้มี iOS นะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันดาวน์โหลดได้หรือเปล่านะ แต่ผมเล่น Android นะ เพราะ iOS นี่มันมีอยู่ไม่กี่เครื่องเอง iOS นี่มันมีอยู่ไม่กี่รุ่นเอง ก็มีรุ่น iPhone อย่างเดียวหรือเปล่านะครับ หรือว่ามีรุ่นอื่นผมก็ไม่แน่ใจนะครับ รู้สึกว่าจะเป็น Android ที่คุมระบบปฏิบัติการของมือถือได้เยอะกว่า iOS นั่นเองนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัว ผมก็ต้องจบลงเพียงเท่านี้แล้วนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ รักทุกคนนะครับ จุ๊บจุ๊บ